สวัสดีครับไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ ep ที่ สามสิบสี่ แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ วันครอบครัว ผมขอชาร์จแบตแป๊บหนึ่งแบตผมจะหมด โอเค อ่ะ น่าจะดีขึ้นละ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามานะครับ ไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอนะครับ เป็นเคยเคยติดตามกันมาบ้างหรือยังเอ่ย <laughs> คนที่เข้ามา พอดีผมก็จะไลฟ์ทุกวันนะครับ เวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟัง มาพูดคุยก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่ผมได้จากการอ่านหนังสือนะครับ ตอนนี้ก็คืออ่านหนังสือเรื่องของ Why We Buy นะครับ ศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งนะครับ ซึ่งผมก็พยายามจะเอาไอ้สิ่งที่ได้จากหนังสือเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการตลาดแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TikTok อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ เอามาเล่าให้ฟังนะ ซึ่งหลังไมค์ก็จะมีคนเข้ามาถามว่าเออถ้าเขาจะทำร้านแบบนั้นล่ะ ถ้าเขาจะทำร้านแบบนี้ล่ะ หรือถ้าเขาจะจับตลาดคนสูงอายุล่ะ เขาจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ หรือจับตลาดกลุ่มผู้หญิงล่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเออรู้สึกว่ามีเพื่อนเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้เจอหลายๆคนน่ารักน่ารักนิสัยดีครับ ในโลกออนไลน์ยังมีคนนิสัยดีๆน่ารักน่ารักอีกเยอะมากเลยนะครับอ้อพี่ระดามาอีกแล้ว พี่ระดาก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ โค้ชระดา Healthy นี่นะครับ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่น่ารักนิสัยดีนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการทำแพลตฟอร์ม TikTok อยากจะดูอ่าอยากจะพูดคุย อยากจะฟังเรื่องสนุกๆตามโค้ชพี่ระดาได้เลยนะครับน้องแนนเข้ามาแล้ว สวัสดีครับโหกดไลค์เพียบเลย ขอบคุณครับ ร้อนไหมร้อนนะ โอเค ขออนุญาตเปิดพัดลมนิดนึง พอดีไฟมันเยอะมันก็เลยร้อนนิดนึง แต่จริงๆวันนี้อากาศเย็นนะครับ ถือว่าอากาศเย็นกว่าทุกทีเลย เสียงลมเข้าไหมครับ น้องแนนเสียงลมเข้าไมค์ไหมเอ่ย พอดีไม่ได้ใช้อันที่มันติดลม ติดกันลม เสียงกวนไหมสวัสดีนะ ไม่เข้า โอเค งั้นก็น่าจะได้ยินชัดเจนครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ลุงเสริม ย้อน ย้อนรอยเหรอ วันนี้ได้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับ <laughs> วันอาทิตย์เนาะ ก็ ช่วงใกล้ๆเทศกาล ปีใหม่อย่างนี้ไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนผมบ้างไหมอากาศมันเย็นนะแล้วก็บรรยากาศมันก็ดู ดูวันหยุดวันหยุดนะ <laughs> หลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบเออคงจะแบบเริ่มเริ่มเตรียมหาที่หาทางท่องเที่ยวกันแล้วนะครับเริ่มเตรียมตัวไปเที่ยวละหลายๆคนเริ่มวางแผนกลับบ้านเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดละเดินทางปลอดภัยกันนะครับ ก็ ถ้าว่างๆก็เข้ามาดูไลฟ์กันได้นะโอเค งั้นผมขออนุญาตเริ่มเลยละกันไลฟ์นี้สิบนาทีพอนะครับจะรบกวนเวลาของเพื่อนๆแค่สิบนาที โอเค อ่ะจับเวลานะครับยังคงอยู่กับหนังสือ Why We Buy นะครับศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งบทนี้เป็นบทที่สิบเอ็ดนะครับชื่อบทว่าเด็กๆ <laughs> เมื่อวานเราพูดถึงบทบทที่สิบเนี่ยผมพูดสองวัน พูดเรื่องของผู้สูงวัยไปละนะครับผู้ใหญ่ในยุค Baby Boomer นะครับว่าจะมีบทบาท หรืออิทธิพลยังไงกับธุรกิจค้าปลีกนะครับ วันนี้บทที่สิบเอ็ดจะพูดถึงเรื่องของเด็กๆบ้างละ เหมือนลมจะเข้านิดๆโอเค สักครู่นะครับผมเปลี่ยนอันดีกว่า พอเมื่อกี้คิดว่าอากาศเย็นกะจะไม่เปิดพัดลม สักครู่นะครับ อันนี้น่าจะดีกว่าอันนี้มันจะมีตัวกันลม โอเค อ่ะน่าจะดีขึ้น ดีขึ้นไหมเอ่ย ดีขึ้นอ่าขอบคุณครับขอบคุณน้องแนนนะครับ โอเคก็ต่อ เขาบอกว่าบทนี้จะเป็นบทที่พูดถึงเด็กๆนะครับทำไมเด็กๆถึงมีอิทธิพลต่อการค้าปลีกนะครับทำไมเด็กๆถึงมีอิทธิพลต่อ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณน้องแนนมากแอชิฟเลยโอเค ทำไมเด็กๆถึงมีอิทธิพลต่อระบบการค้าหรือการตลาดนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ ในอดีตตอนที่ผู้หญิงยังเป็นแค่แม่บ้านนะครับ ผู้ชายทำงานนอกบ้านผู้หญิงเป็นแม่บ้านดูแลลูกๆเนี่ย ปกติชีวิตกิจวัตรประจำวันของผู้หญิงผมว่าในหลายๆประเทศนะแต่ผู้เขียนอยู่ในประเทศอเมริกาเขาก็จะบอกว่า คุณแม่เนี่ยก็จะมีหน้าที่ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับอาจจะไปรถโรงเรียนหรืออะไรก็ตามเวลาที่เด็กอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่คุณแม่เริ่มมีอิสระละนะครับแม่บ้านก็จะเริ่มไปช้อปปิ้งไปซื้อของใช้ที่จำเป็นนะครับทำงานบ้านโน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ กลับมาทำอาหารเย็นเตรียมรอนะครับรอคุณพ่อกลับมานะครับรอลูกๆกลับมาเสร็จแล้วพอลูกๆกลับมาคุณพ่อกลับมาก็ก็โอเคก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับฉะนั้นกิจวัตรมันจะเป็นแบบนี้นานๆทีคุณพ่อจะมีได้รับมอบหมายให้ออกไปซื้อของบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้านซะส่วนใหญ่ แต่พอยุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนไปสังคมเริ่มเปลี่ยนไปเศรษฐกิจเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ยความจำเป็นบังคับให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ต้องออกไปทำงานบ้านนะครับฉะนั้น แน่นอนแหละเด็กก็ไปโรงเรียนปกตินั่นแหละเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วนะครับ คุณแม่บ้านก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปช้อปปิ้งละนะครับฉะนั้น การซื้อของใช้ต่างๆมักจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับลองสังเกตครอบครัวเรานะเป็นแบบนี้ไหมนะครับฉะนั้น สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่ทำก็จะใช้วันหยุดนี่แหละวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละนะครับที่ไม่ได้ไปทำงานเนี่ยเป็นวันที่จะต้องออกไปซื้อของเพื่อที่จะเข้ามาใช้สอยในบ้านตลอดทั้งอาทิตย์นะครับฉะนั้นก็จะเหลือแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ ก็เสาร์อาทิตย์ก็เลยจะกลายเป็นเวลาของครอบครัวไปนะครับก็พาลูกๆออกไปด้วยนะเด็กๆก็เริ่ม มีโอกาสได้ไปเดินตามห้างสรรพสินค้าหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตมากขึ้นบ่อยขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ห้างสรรพสินค้าก็มักจะจัดเป็นแบบเป็น avenue เป็นแบบที่มีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในนั้นมีทั้งร้านอาหารอยู่ในนั้นนะครับ ก็ได้ใช้ชีวิต ครอบครัวเป็นแบบนั้นไปเลยอยู่ตามห้างนะครับคนกรุงเทพนี่เห็นได้ชัดเจนคนกรุงเทพจะเป็นแบบนั้นเยอะมากนะครับเสาร์อาทิตย์ตามห้างใหญ่ๆเนี่ยคนจะหนาแน่นมากแล้วก็มากันทั้งครอบครัวนะครับกินข้าวดูหนัง มีหลายๆหลายๆห้างก็จะมีพวกสวนสนุกให้เด็กด้วยอะไรประมาณนี้นะฉะนั้น ชีวิตความเป็นอยู่หรือชีวิตของครอบครัวมันก็จะไปอยู่ในห้างซะส่วนใหญ่นะพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเด็กๆก็จะเริ่มมีอิทธิพลละต่อ ระบบของการค้าปลีกนะครับเขาบอกว่า จำจำที่ผมเล่าในตอนแรกๆได้ไหมเขาบอกว่า ระยะเวลาเฉลี่ยที่เราอยู่ในห้างเนี่ยมีผลต่อยอดขายของห้างนั้นนะครับถ้าห้างไหนมีคนที่ใช้ระยะเวลาเฉลี่ยอยู่ในห้างนานมากห้างนั้นจะประสบความสำเร็จในยอดขายที่มันสูงขึ้นนะครับฉะนั้นจุดสำคัญเลยก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้นักช้อปปิ้งเนี่ยมาใช้เวลาอยู่ในห้างของเราให้นานที่สุดนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยไปอยู่ประมาณ เอ่อแปดนาที <laughs> ประมาณนี้ต่อคนนะซึ่ง โอเคแหละมันอาจจะเป็นที่ว่าเฉลี่ยทั้งวันวันธรรมดาด้วยไม่ใช่แค่วันหยุดอย่างเดียวนะก็โดยเฉลี่ยต่อคนต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดนาทีถือว่านานละ นะครับฉะนั้นถ้าทำตัวเลขได้นานกว่านี้ก็ยิ่งดีแล้วสิ่งที่มันจะมามีผลมากๆกับเวลาที่อยู่ในห้างนานของนักช้อปปิ้งเนี่ยก็คือเด็กๆนี่แหละนะครับถ้าเราสามารถทำให้เด็กอยู่ในร้านของเราได้ โดยที่ไม่ไปกวนใจพ่อแม่พ่อแม่มีโอกาสได้เลือกดูอย่างเช่นเขายกตัวอย่างของ อ่า เขาเรียกอะไรดี ตัวแทน ศูนย์จำหน่ายรถยนต์อ่าศูนย์จำหน่ายรถยนต์นะครับก็ เขาบอกว่า หลายๆครั้งที่พ่อแม่เข้ามาดูแล้วพยายามที่จะตัดสินใจหรือจะพูดคุยกับเซลล์แต่ก็จะถูกลูกกวนนะเพราะลูกเนี่ยจะรู้สึกเบื่ออยู่นิ่งไม่ได้อ่าแล้วก็แตะอะไรก็ไม่ได้เขาบอกว่าเด็กเนี่ยมันจะต้องมีการสัมผัส แต่ถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในศูนย์บริการรถยนต์เนี่ยจะแตะอะไรก็ลำบากนะเดี๋ยวไปทำข้าวของเขาเสียหายพ่อแม่ก็จะต้องคุมให้เด็กอยู่นิ่งๆ เด็กมันก็ไม่ยอมอยู่นิ่งๆมันก็เลยพยายามก็คือสุดท้ายแล้วไม่ได้คุยกันนะเด็กก็พ่อแม่ก็ได้แค่ดูผ่านๆแล้วก็ออกไปฉะนั้นการปิดการขายมันก็เลยเกิดขึ้นน้อยในเวลาที่เราไม่สามารถทำให้เด็กที่เข้ามา กับพ่อแม่อยู่นิ่งได้นะครับฉะนั้นคีย์สำคัญก็คือทำอย่างไรถึงให้เด็กเนี่ยกวนใจคุณพ่อคุณแม่น้อยที่สุดเวลาอยู่ในร้านของเรานะครับ สิ่งที่ ธุรกิจที่ทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำเรื่องนี้ได้ดีก็คือร้าน แมคโดนัลล์ นะครับร้านร้านนี่แหละร้านเบอร์เกอร์นี่แหละ แมคโดนัลล์ เขาบอกว่า แมคโดนัลล์ เป็นเจ้าแรกๆเลยที่บุกเบิกเรื่องของการเอาใจใส่ให้กับครอบครัวที่พาลูกมาด้วยนะครับมีชุด Hello I'm here <laughs> see you again โอเค เขาบอกว่าร้าน แมคโดนัลล์ เนี่ย มีจัดชุด Happy Meal นะครับให้กับเด็กมีของแถมเป็นของเล่นแถมมีจานชามเป็นเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเอามาทำเป็นจานชามอะไรประมาณนี้ทั้งนี้เพื่อดึงดูดเด็กๆนะครับให้เด็กๆรู้สึกเพลิดเพลินแถมเขายังจัดเป็นมุมมุมหนึ่งให้มันมีเครื่องเล่นด้วยมีกระดานลื่นมีอะไรต่างๆที่เด็กจะไปเล่นในมุมนั้นได้นะครับฉะนั้น ผู้ใหญ่เองก็มีเวลาที่จะแฮปก็อะไรมีความสุขกับการกินมากขึ้นนะครับโดยที่ลูกๆก็อยู่ในสายตาไม่ต้องกังวลนะครับฉะนั้น แมคโดนัลล์ก็เลยประสบความสำเร็จมากในการเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดสำหรับครอบครัวนะครับมีจัด Happy Birthday มีอะไรหลายๆอย่างนะครับฉะนั้นสิ่งนี้แหละก็คือสิ่งสำคัญที่ถ้า เราอยากจะดึงดูด ครอบครัวให้มาอยู่ในร้านของเราเราจำเป็นที่จะต้องจัดสภาพแวดล้อมให้กับเด็กๆที่เขาพามาด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้เขียนพูดถึงก็คือ เด็กๆเนี่ยชอบการสัมผัสนะครับเด็กๆเวลาจะอยากได้อะไรจะอยากซื้ออะไรจะอยากใช้อะไรเนี่ยเขาจะต้องได้สัมผัสสิ่งนั้นก่อนนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราสมมุติว่าเราขายของเล่นขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยพยายามออกแบบ ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ให้เด็กสามารถสัมผัสได้ นะครับได้ลองเล่นได้ได้ลองได้ลองใช้ได้อะไรประมาณนี้นะเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขาแฮปปี้มีความสุขนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาก็อาจจะติดใจเรื่องนั้นติดใจที่จะใช้ของของนั้นของสิ่งนั้น แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เขาบอกก็คือเรื่องของทางเดินนะครับชั้นวางของช่องทางเดินต่างๆในร้านที่จำเป็นที่จะต้องมีครอบครัวเข้าไปมีคุณแม่เข็นรถเข็นเด็กเข้าไปช่องทางเดินจะต้องกว้างพอที่จะไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือไม่ทำให้มันเกิดการเบียดเสียดโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ ของที่วางที่สำหรับเด็กๆเนี่ย จะต้องวางในระดับที่สูงประมาณหนึ่งนะครับไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่เตี้ยเกินไปนะครับเพราะหลายๆคนรู้สึกว่าเออถ้าจะให้เด็กมองเห็นเนี่ยควรจะวางไว้ค่อนข้างต่ำหน่อย แต่ปรากฏว่าลืมไปว่าส่วนใหญ่เวลาพ่อแม่พาลูกๆไปเนี่ยมักจะพาเด็กใส่รถเข็นบ้างใส่รถเข็นของในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็จะอยู่ในระดับไม่ได้สูงเกินไปไม่ได้ต่ำเกินไปครับอยู่ในระดับปานกลางก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนั้นด้วยนะครับเขาบอกว่า เอ่อ อ๋อเขาไปดูเทปบันทึกอันหนึ่งซึ่งผมว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับไปดูเทปบันทึกอันหนึ่งเป็นภาพของเด็กเนี่ยพยายามที่จะเอื้อมมือนะครับหยิบคว้ากล่อง เอ่อขนมของเขาแหละที่เขาอยากกินนั่นแหละนะครับพยายามที่จะคว้าคว้าคว้าก็โดด สองสาม ครั้งแล้วไม่สำเร็จปรากฏว่าพอโดดปุ๊บอ่ะปัดมันตกลงมาได้ละนะมาตกตกมาอยู่ที่พื้นปุ๊บนะครับเด็กหยิบตัวเนี้ยไปให้คุณแม่ ดูนะครับคุณแม่ก็ เอาไอ้กล่องนั้นน่ะที่เด็กหยิบมาให้เนี่ย วางไว้ตรงชั้นแต่อยู่ในชั้นที่เตี้ยลงมาหน่อยตอนแรกมันอยู่ในชั้นที่สูงอยู่ในชั้นที่เตี้ยลงมาหน่อย พอ ก็คือเด็กคนนั้นเด็กบ้านนั้นไม่ได้กินนะพออีกบ้านนึงมาเป็นคุณพ่อมานะเข็นรถเข็นมา เด็กมองเห็นไอ้ขนมกล่องนั้นน่ะซึ่งมันอยู่เตี้ยละนะครับโอ้ยสิบนาทีแล้วเหรอ เร็วจริงโอเค เด็กก็เลยหยิบอันนั้นยื่นให้พ่อพ่อก็หยิบใส่รถเข็นก็ได้ซื้อไปนะครับเขาก็เลยพบว่านี่แหละ ความ ความสูงของชั้นวางของที่สำหรับเด็กที่เหมาะสมเนี่ยจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากในการขายนะครับฉะนั้นถ้าใครอยู่ในที่นี้เนี่ยใครมีร้านหน้าร้านอะไรแบบเนี้ยแล้วต้องการขายของต้องการจูงใจเด็กเนี่ย ทำให้เขามองเห็นทำให้เขาสัมผัสได้นะครับแล้วโอกาสในการเพิ่มยอดขายก็จะสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาฝากกัน อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือความปลอดภัยในร้านนะครับ อย่างที่บอกเด็กนิยมสัมผัสเด็กนิยมจะหยิบอะไรก็ได้คว้าไว้ก่อนเลยประมาณนั้นฉะนั้นถ้ามีของอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอันตรายต่อเด็กนะครับพยายามเอาไว้ให้พ้นมือเด็กอย่างที่เขาบอกนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดเกิดอะไรขึ้นมาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาในร้านเราบางทีมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับโดยเฉพาะกับเด็กๆฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจนะให้ควรระวังนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเขาเห็นอะไรเขาก็อยากจะหยิบอยากจะจับนะเขาก็คว้าเลยนะครับแล้วถ้าเกิดมันไปดึงสมมุติว่ามันไปดึง ที่มันอยู่บนโต๊ะทั้งหมดร่วงลงมาหมดอันนี้ก็เหนื่อย <laughs> อันนี้น่าน่าจะ แทนที่จะได้กำไรอาจจะขาดทุนได้นะครับฉะนั้นก็ระวังเรื่องนี้นะครับ โอเค หลักๆก็คงเป็นเรื่องนี้แหละนะครับสำหรับเด็กๆนะครับถ้าร้านของเรา ต้องการจับตลาดที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งสำคัญเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรจะพิจารณาในการตกแต่งร้านของเรานะครับก็ ในธุรกิจของผม เป็นธุรกิจสุขภาพนะครับโปรแกรม Feel Great อย่างเงี้ยนะครับแน่นอนว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของผมอาจจะไม่ใช่กลุ่มเด็กๆนะครับอาจจะไม่ใช่กลุ่มเด็กๆที่ จะเข้ามา เข้าร่วมโปรแกรม Feel Great เพราะว่า เด็ก ขนาดนั้นเด็กวัยรุ่นเนี่ยแน่นอนแหละเขายังไม่ได้มีความกังวลใจกับเรื่องของโรคเรื้อรังไม่ติดต่อโรค เอ็น ซี ดี ทั้งหลายยังไม่ใช่แน่ๆนะครับผมจับกลุ่มของผู้ใหญ่ขึ้นไปนะครับคนที่เริ่มอายุ สามสิบ สี่สิบ เริ่มมีปัญหาละเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพโน่นนี่นั่นแหละครับแต่ สิ่งที่เราน่าจะเอาไปปรับใช้ได้ก็คือว่า ผมเชื่อว่าความตระหนักรู้ในเรื่องของความสำคัญของเด็กเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นในตัวผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่คนนั้นจะดูแลตัวเองดีขึ้นจะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพตัวเองมากขึ้นเพราะ ผู้ใหญ่คงไม่อยากเป็นภาระให้กับเด็กให้กับลูกหลานของเรานะครับโดยเฉพาะ ลูกของเราที่ที่เรารักมากๆหลานของเราที่เรารักมากๆเนี่ย เขาจะโตขึ้นมาเนี่ยเขาเองเขาก็มีภาระมากอยู่แล้วนะครับในเขาเองก็ต้องมีครอบครัวของเขาเขาเองก็ต้องมีลูกหลานของเขาให้เขาดูแลฉะนั้นถ้าเขาจะต้องมาดูแล คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็หนักมันก็สร้างความหนักหนาสาหัสให้กับเขามากเกินไปนะครับฉะนั้นเคยสังเกตไหมคุณพ่อคุณแม่บางบ้านเนี่ย บ่นว่าลูกตัวเองเนี่ยไม่ยอมแต่งงานไม่ยอมมีครอบครัวสักทีนะครับลึกๆแล้วเนี่ย ลูกเขาอาจจะกังวลใจนะว่าแบบ ตัวเอง ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ตัวเองก็ยังเอาตัวเองแทบจะไม่รอดเลยถ้าแต่งงานไปมีครอบครัวไหนจะพ่อแม่เราพ่อแม่แฟน ไหนจะปู่ย่าตายายไหนอีกหน่อยจะมีลูกอีกจะเลี้ยงดูกันยังไงนะครับฉะนั้น เด็กเหล่านี้ก็เลยเราจะเห็นมากขึ้นว่าเด็กเหล่านี้ไม่อยากจะมีครอบครัวไม่อยากจะมีภาระไม่อยากจะมี เนี่ยอะไรตามมาต่างๆนะครับฉะนั้น ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งอยากจะทำให้เขาเด็กเนี่ยมีครอบครัวที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับลองหันกลับมาดูแลตัวเองให้มากๆหน่อยนะครับให้เขารู้สึกว่าเออเราอะ รักตัวเองเราจะไม่เป็นภาระของเขาแน่นอนนะครับเราจะยังแข็งแรงอยู่นะครับเรายังสามารถพึ่งพาตัวเราเองได้โดยที่เขาไม่ต้องกังวลใจกับเรานะครับถ้าทำเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นในใจเขาได้เนี่ยผมเชื่อว่า เขาเองเขาก็คงอยากมีครอบครัวที่มีความสุขนั่นแหละนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลใจกับเขามากนะครับเขาก็ไม่ต้องกังวลใจกับเรามากนะครับฉะนั้นตรงนี้แหละโปรแกรม Feel Great อาจจะเข้ามาตอบโจทย์เรื่องนี้ได้นะครับฉะนั้นการสื่อสารในเรื่องนี้การให้เห็นภาพของเด็กที่ มีความเป็นอิสระจาก ผู้ใหญ่ที่ไม่ต้องมาเป็นภาระอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มันอาจจะทำให้เขาตระหนักรู้ในความสำคัญของการดูแลสุขภาพได้นะครับแล้วสุดท้ายก็อาจจะสนใจที่จะมาเข้าร่วมโปรแกรม Feel Great ก็ได้นะครับก็เอาเรื่องนี้มาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ไลฟ์นี้สิบนาทีนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอ้เห็นหลายๆคนเข้ามานะเห็นพี่มินเหรอพี่มินเข้ามาเหรอครับสวัสดีครับพี่มิน คุณเฮียนเป็นคนเวียดนามนะครับ น้องแนน โอ้หลายๆคนเลย โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้วันหยุดนะผมเข้าใจว่าหลายๆท่านก็คงจะใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับมีอะไรสอบถามไหมครับหรือมีอะไรอยากพูดคุยกันไหมเอ่ย นะครับ ประชาสัมพันธ์แล้วกันพุธวันพุธหน้านะครับพุธที่ยี่สิบ เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้าไหม น่าจะยี่สิบห้ามั้งนะครับพุธที่ยี่สิบห้านะครับเราก็จะมี ฟังก์ชันชื่อว่า One Click Online Marketing นะครับเป็นไลฟ์ในใน TikTok นี่แหละนะครับตอนห้าโมงเย็นเหมือนทุกทุกครั้งนะครับน่าจะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วล่ะเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับมีพี่เก๋มีพี่ปุ๋ยนะครับแล้วก็มีคุณนัทนะครับซึ่ง สามคนนี้เชี่ยวชาญมากๆในเรื่องของ การทำการตลาดในโลกข้างนอกนะครับแล้วเขาก็เป็น สามท่านที่ตระหนักรู้เรื่องของความสำคัญในโลกออนไลน์ความสำคัญในการจับตลาดออนไลน์แล้วก็ลุกขึ้นมานะครับมาทำเรื่องนี้กันนะครับมาเรียนรู้ไปด้วยกันมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับแต่สิ่งที่ทั้งสามท่านนี้มีก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับในการมองเห็นความสำคัญของโลกข้างหน้ายุคข้างหน้านะครับซึ่ง ลองมาฟังดูนะครับว่าวิสัยทัศน์อะไรที่ท่านเห็นนะครับแล้วเราจะปรับตัวกันยังไงนะครับการสร้างช่องทางรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในโลกออนไลน์โดยเฉพาะในแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ย เอาจริงเดี๋ยวนี้มันไม่ยากแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันถูกต้องนะครับมี product ที่มันถูกต้องมี เรียกว่า ถ้าเราจะทำธุรกิจเป็น long term เนี่ยทำไปยาวๆโดยที่ไม่ต้องกังวลใจว่า วันข้างหน้าอุตส่าห์สร้างมาวันข้างหน้าธุรกิจนี้มันจะหายไปหรือเปล่านะครับเราจะไปเจอของจริงหรือเปล่าหรือเราจะไปเจอ ไอ้ธุรกิจที่บางทีมองเหมือนของจริงแต่ผ่านไปสักพักกลายเป็นของไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้น ลองเข้ามาฟังข้อมูลในวันพุธที่ยี่สิบห้านี้ดูก่อนนะครับว่าแล้วเราจะจับตลาดอะไรดีนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับกับคนที่กำลังมองหาการเพิ่มช่องทางของรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับในเรื่องของโปรแกรม Feel Great นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะเหมาะสมแล้วครับถึงเวลาอันสมควรผมจะลงไลฟ์แล้วขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามการรบกวนติดตามด้วยเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมไปติดตามกลับนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ